สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเก้าโมงครับ วันนี้ก็ออกมาหามิมครับเหมือนเดิม ตอนเช้านี้ก็ว่าจะมามามาตามตัวตรงที่บ่อน้ำนะครับ มาดูบ่อนี้ มาดูไว้แล้ว แต่ว่า ตอนออกมาเนี่ยตอนนี้เก้าโมง ไม่มีตัวกินน้ำนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองตามดูครับผมว่าจะเจอตัวไหม ว่าจะเจอรังไหมครับ เดี๋ยวตามรังกัน บ่อเนี้ยเคย เคยมาตีไปรังหนึ่งครับ ตัวตามตัวกินน้ำนะครับ ได้ไปรังหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะลองตามดูว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ช่วงเช้านี้ออกมาคนเดียวก่อนครับ เดี๋ยวช่วงสาย ถึงจะเข้าไปรับแม่บ้านออกมา เป็นสองไปออกมาอีกคนหนึ่งครับ นะครับผม บ่อนี้ รอบที่แล้วนี่ได้ไปรังหนึ่ง ตามโดยตามตัวกินน้ำนี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ ตามดูอีกทีว่าจะเจอไหม ป่ะครับตามกันเลยครับ ครับ รอบที่แล้วเราตีจากต้นนี้นะครับ แต่ รอบนี้มันก็บินมาทางเดิมนี่ครับ แต่ว่าไม่รู้จะอยู่ต้นไหนนะครับ ลองดูตรงนี้ก่อนดูเผื่อ ย้ายมาใหม่หรือหลังเดิม ไม่มีครับในนี้ มันก็น่าเกาะครับแต่ว่าไม่มีเดี๋ยว ลองดูต้นอื่นครับ เจอแล้วครับผม ตอนแรกเดิน คิดว่ามันอยู่ต้นเก่านะครับต้นเก่าคือกอนู้นครับผม กอนี้ เลยลงมาดู ต้นมะม่วงข้างๆครับ เจอแล้วครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่า เออโอ้น้ำ น้ำครับผมเกี่ยวมือ เป็นแผลยังไม่หายครับโดนไม้ไผ่ โอ้ หามุมเข้าก่อนครับ มามุมนี้ โอ้ โดนหนามเมื่อกี้ได้เลือดเลยครับผม ได้เลือดได้แผลทุกวัน โอ้ นู่นครับ เห็นไหมครับ เออ นี่ครับ เดี๋ยวขยายให้ดู ครับผม ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งรังหัวน้ำหวานที่สวยครับ นี่ครับ คงไม่ใช่รังเดิมครับรังนี้น่าจะเป็น รังคู่กันแต่ว่า รอบที่แล้วเราตามไม่เจอ ดูรอยเขาถอดหลายรอบน่าจะหลายรอบแล้วครับ หัวน้ำหวานสวยๆครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนตีนะครับ มันอยู่สูงแล้วก็ ต้นหนามเลยครับ โอเคครับผม หารังต่อไปครับ ครับผม ก็เจออีกหนึ่งรังนะครับ อยู่กอไผ่ครับผม กอไผ่ข้างบ่อน้ำนี่ครับ ของชาวบ้านนะครับ เลยลองเห็นกอไผ่ก็เลยลองแวะดู แต่รังไม่โตนะครับ นู่นครับ ใช้เวลาเจาะนิดนึงครับผม คงจะไม่ได้ถ่ายตอนเจาะให้ดูนะครับ คงจะ ถ่ายตอน เอารังลงมาแล้วครับผม ได้มาแล้วครับ หัวน้ำหวานสวยๆครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนตีนะครับมัน มันอยู่สูงครับผมอยู่สูงแล้วก็ต้องปีน ใช้มือเดียวจับลงมานะครับ รังสวยครับผม กำลังจะถอด รอบนึงนี่ครับ ขอทั้งรังทั้ง หัวน้ำหวานไปกินนะครับ หัวหวานหัวน้ำหวานแตกนิดนึง ช่ำๆครับผม นี่ครับรังแรกกับรังที่สอง สวยพอกันเลยครับผม เจออีกหนึ่งรังครับผม นู่นอยู่สูงนู่นครับ เดี๋ยวต้องหาทางขึ้นครับถึง นี่เป็น บ่อเขาอีกแล้ว โอ้ เราหาทางขึ้นก่อนนะครับ
ดู เอาไม่ถึงดิ โอ้น้ำหยดใหญ่เลยอะ
แค่ที่ มาเดี๋ยวไป เปิดแล้วยัง ครับผม
น้ำหยด
หลังที่สามครับ เดี๋ยวย้อนสอนนิดนึงนะครับเอ้ยย้อนแสง <coughs> นี่ มันอยู่สูงครับผมไม่ถ่ายตอนตีนะครับ ดูหัวน้ำครับ โอ้โห
น้ำไหลใหญ่แล้วเร็ว
นี่น้ำ
หยดใส่มือแล้วน่ะ
หยดใหญ่เลยครับเดี๋ยวยังไงก็ คงจะพอแค่นี้ครับวันนี้ เป็นรังที่สามนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างว่างทำด้วยนะครับ เพื่อจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาให้ให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ เราสองคนก็คง ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ขอทั้งรังทั้งหัวน้ำไปกินนะครับ รังแตกนิดนึงเพราะว่าหิ้วมือเดียวครับผม ให้แฟนรับข้างล่าง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ครับผม ตอนนี้ก็ มาถึงบ้านแล้วครับ สรุปวันนี้ได้สามรังนะครับ รังปิดท้ายครับผม อันนี้จะเป็นสองรังแรกในวันนี้นะครับ ส่วนรังนี้จะเป็นเอ่อเมื่อ เมื่อวันพฤหัสนะครับ ที่กลับมาจากธุระแล้วไปตียังไม่ได้คั้นนะครับ นี่คือรังอ่อนตัวอ่อนนะครับ ตัวอ่อนก็กินอร่อยนะครับนี่กำลัง อันนี้ อันนี้จะเป็น เกสร เกสรดอกไม้ นะครับเกสรดอกไม้ครับอร่อยครับผม หัวน้ำแบบอย่างสวยครับเต็มเต็มครับผม ฝากช่องอีกทีครับผมช่องขุนช้างว่างทำนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม เพื่อไม่พลาดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ขุนช้างว่างทำด้วยนะครับ มีกิจกรรมอะไรดีๆก็จะมาลงให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ลาอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ